ไม่ได้แบบจำนวนประชากรมันมันไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า กว่ากว่าที่เขาจะเก็บรวบรวมได้ได้ระดับหนึ่งอ่ะมันต้องต้องใช้ระยะเวลามากเลยนะคะ แล้วก็รูปแบบการศึกษาจะเป็น randomized double blind placebo control trial นะคะ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นเกณฑ์คัดเข้า คัดเข้าคัดออกก็คือ ผู้ป่วยจะต้องมีอายุมากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องเป็นผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาล แล้วก็ได้ที่เข้ามาโรงพยาบาลจะต้องได้โดนโดนงูกัดโดยที่จะต้องเป็นผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ต้องได้รับเซรุ่มอะค่ะ คือไม่ใช่แค่กัดนิดเดียวแล้วก็ทำการศึกษาเลยไม่ใช่นะคะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ยินยอม ให้ให้ทำการทดลองนะคะ แล้วก็เกณฑ์การคัดออกก็คือผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์สตรีตั้งครรภ์แล้วก็ระยะให้นมบุตรนี่ก็ไม่ได้นะคะส่วนแล้วก็ผู้ป่วยที่ใช้ยา beta beta alpha adrenoceptor antagonist แล้วก็ tricyclic antidepressant นะคะ ก็ไม่ได้ แล้วก็ส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ มีประวัติทางด้านโรคหัวใจขาดเลือด ควบคุมความดันโลหิตไม่ได้ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วนะคะ ส่วน เอ ดี อาร์ มันก็จะมี ที่เกิดจากการได้รับเซรุ่มก็คือสามแบบก็คือเป็น mild moderate severe ระดับ mild ก็จะเป็นหน้าบวมลมพิษคัน เป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน moderate ก็จะเป็นเกี่ยวกับคลื่นไส้อาเจียน เสียงแหบห้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน severe นี่ก็คือจะรุนแรงหน่อยก็คือ systemic blood pressure ก็คือน้อยกว่า แปดสิบ แล้วก็ ตัวเขียวจะมีความรู้สึกว่าสับสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนการการที่การทดลองนี้ก็จะเป็นการให้ยา low dose อะดรีนาลีน สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม โพรเมทาซินก็ ยี่สิบห้า ไมโครกรัม ให้ทางหลอดเลือดดำ แล้วก็ไฮโดรคอร์ติโซน สองร้อย มิลลิกรัมให้ทางหลอดเลือดดำเหมือนกัน แล้วก็ placebo เป็นโซเดียมคลอไรด์นะคะ ส่วนวิธี ส่วนการวิเคราะห์ทางสถิติก็จะเป็น primary outcome ก็คือวัดความถี่ในการเกิด severe reaction ของที่เกิดจากเซรุ่มนะคะ แล้วก็หลังภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วน secondary outcome ก็คืออัตราการเกิด severe reaction ใน หนึ่ง หรือ หก ชั่วโมง หลังจากที่หลังจากได้รับไปแล้วหลัง